ฝนผ่านไปแล้วนะทุกคน ฝนผ่านไปแล้ว ก็โอ้โห ท้องฟ้าสดใส ท้องฟ้าสดใสนะฮะ แบบแดดดีมากเลยทุกคนวันนี้ ก็ยุ่งๆนะฮะ ไม่ได้อัปเดตอะไรให้เห็นเมื่อวานนะ พอดีมีธุระสำคัญนะฮะ ก็เลยแบบไม่ได้มาถ่ายคลิปอะไรให้เห็นนะครับ ก็เลยมีโอกาสนะฮะ วันนี้ก็เลยมาถ่ายให้ทุกคนได้เห็นนะครับ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะทุกคน ฝนฟ้าอะไรก็ผ่านไปแล้วนะฮะ เนี่ยก็มีคนมานั่งทำงานอยู่คนหนึ่งนะครับ เอางานมานั่งทำด้วย เนี่ยนะฮะ ดอกไม้ก็ไอ้นี่ดีนะฮะ ดอกไม้พอเขาเจอแสงเจออะไรเขาก็สวยดีนะครับ Hello, you can say hello.
Hello, สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
<laughs> Oh, he's so busy. เขากำลังยุ่งนะฮะ เขากำลังทำงานอยู่ ก็พาให้เห็นเนี่ยนะครับ ทุกคน แบบพอมันแดดออกมาแล้ว เชื่อไหม แต่ดินอะไรยังชุ่มๆอยู่เลยอะ ดินยังชุ่มๆอยู่เลยนะฮะ แต่มันแดดออกมาแล้วอะ ดูความที่แบบฝนมาทำให้แบบดอกไม้อะไรต่างๆนะฮะ เน่าไปหมดเลยทุกคน เน่าไปหมดเลยเนี่ย โดยเฉพาะคุณนายตื่นสายเนี่ยเขายิ่งชอบแบบไอ้นี่เนาะ ชอบแบบชื้นๆแดดๆอะทุกคนนะฮะ โดนแสงเขาจะสวยนะครับ ดอกไม้มันก็โรยหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ บรรยากาศดีนะฮะ พอดีมีคนสำคัญมาก็เลยจะต้องพาไปเที่ยวดูโน่นดูนี่อะไรต่างๆนะฮะทุกคน <laughs> พอดีมีแขกมานะครับ แขกคนสำคัญนะฮะ แขกแก้วมาเยือนนะฮะ ช่วงเนี้ย ก็เลยได้เดินทางไปโน่นมานี่บ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน บางทีก็จะแบบจะพาเขาไปเที่ยววัดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หรือว่าพาไปดูสถานที่อะไรต่างๆนะฮะ ของเชียงใหม่นะครับ หรือว่าอาจจะได้เดินทางไกลๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ตอนนี้กำลัง plan อยู่นะฮะ โอ้โห ทุกคนดูตัวเบ้อเริ่มเลย ไก่ฟ้าพญาลอ ทุกคนดูเบ้อเริ่มเลยนะฮะ ไก่ฟ้าพญาลอ แล้วแบบมีหลายอันนี้มากเลย เดี๋ยวเราไปดูฝักเขาสิ ฝักเขาแบบใกล้จะเป็นกระเช้าสีดาหรือยัง อ๋อ ยังนะ ยังเป็นฝักอ่อนๆอยู่นะทุกคน เนี่ย ยังเป็นฝักอ่อนๆอยู่นะฮะ ใกล้จะได้เป็นกระเช้าสีดาแล้ว มันจะเป็นกระเช้าเนี่ยประมาณแบบเดือนที่มันแห้งแล้งแห้งแล้งอ่ะทุกคน มีนาเมษาไปโน่นเลยนะฮะ เดือนที่มันแห้งแล้งเนี่ยนะ ก็คือเป็นบรรยากาศในสวนนะฮะ เป็นแบบสั้นๆสั้นๆนะฮะทุกคน เป็นคลิปสั้นๆ เนี่ยน้องๆเขาก็นั่งทำกินข้าวอยู่ ถึงเวลาพักผ่อนของเขานะครับ เขาก็นั่งกินข้าวอยู่นะฮะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยง ทุกคนดูไอ้เนี่ย ฝรั่งด่าง ด่างแม้กระทั่งใบ เอาไปปลูกเป็นไม้ประดับได้ครับ พวกเนี้ย เนี่ยนะ ก็มาอัปเดตให้เห็นนะครับทุกคน มาอัปเดตให้เห็น พาดูโน่นดูนี่กันนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะฮะ เดี๋ยวคงจะไปพวกร้านกาแฟอะไรต่างๆนะครับ อาจจะไป ถ้าได้ไปเดี๋ยวจะแบบถ่ายแชร์มาให้นะครับ ร้านก็สวยยังไง โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ